จ้ากินข้าวกันมื้อนี้ น้ำพริกปลาร้านัวๆเลยจ้า เปิดมือตามเคย กินกับผัก หมดสวนของพี่หนิงอีกแล้ววันนี้
วันนี้น้ำพริกมะระพร้อมไข่เจียวและผักหมดสวน
ความใช่คือผักหมดสวน ขอบคุณค่ะ เผ็ดมากเลยเนาะ นัว
ผักชีต้นใหญ่ดีจัง
งามมาก
ดีใจที่รู้สึกดีขึ้นนะฮะ
ไม่รู้เป็นป่วยอะไรป่วยอะไรไม่รู้ หิวทั้งวันคนป่วยอะไรไม่รู้กินทั้งวันเลยเป็นนี้พี่หนึ่งอ่ะ ป่วยจะกินได้ใครเคยเห็นบ้าง ป่วยแต่หิวทั้งวันอ่ะ ปากเชื่อไหม วันนี้ขอออกกล้องคนเดียวนะคะ ไม่ให้พี่ไอออกอ่ะ แขนชนกัน ให้นั่งห่างกันหน่อย
เราโป๊ก็บอกเขาไป
ได้หวัดดีจังเลยวันนี้ อยากกินอะไรที่มันเผ็ดๆสะใจอ่ะ เผ็ดมาก
อร่อยมาก แบบแซ่บอะนัว
ใช่ นัว วันนี้ตำแบบนัวๆค่ะอืม ใส่น้ำปลาร้าน้อยๆ เผ็ดมาก
เดี๋ยวเอาไฟมาให้หน่อย
มีคนแซวว่าใส่เสื้อ ในหรือยังคะอืมไม่ใส่จ้ะ บอกเลยไม่ใส่อยู่บ้าน พูดตรงๆเลยไม่ใส่เสื้อในค่ะ อยู่บ้านสบายๆ เราไม่ได้แก้ผ้าโชว์ก็พอเนาะ พูดตรงๆจริงค่ะไม่ใส่ค่ะ พี่หนิงอยู่บ้านพี่หนิงจะไม่ใส่อยู่แล้วเวลานอนเวลาอยู่บ้านเงี้ยค่ะไม่ใส่
ก็ดูกระทั่งเสื้อในกันเนาะ
อืมจะใส่ต่อเมื่อไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
คือคากหลายวะ
มันไม่ได้เห็นหัวนมเนี่ย
ดูหัวเสื้อในเว้ย
อืม
โจ๊กตาแตกกระเด้อ
เราแค่เน้นให้เรากินดูเรากินข้าวดูยันฮอดสไน ใช่มันร้อนไงอยู่บ้านเราอึดอัดอ่ะ เราไม่ได้ถอดเสื้ออะไรซะหน่อย
เอ๊ะ
พูดตรงๆเลยค่ะพี่หนิงไม่ใส่ มันก็ไม่เห็นเป็นไรอะ ใช่ไหมน้องไอซ์
ใช่จ้ะ <laughs> หยอกหยอก วันนี้วันหยุดจ้ะวันนี้วันสองแรงแต่ไม่สบายไงก็เลยไม่ไป
แต่ไม่ไปไม่ไป
เพราะว่าถ้าไปร่างกายจะสู้ไม่ไหว
ใช่คือเราทำงานในห้องเย็นเนาะ
ไม่ได้พักเลยอะไรเงี้ย โอ้ร้อนท้องมากๆเลย
นอนทอว่าว่านอนทอนทอว่า
แมน
เนี่ย
พี่หนิงกินด้วย
มาจ้า
พี่อาร์ตบอกหาแล้วไว กินกับอะไรคะวันนี้
น้ำพริกปลาร้าจ้า ไข่เจียว ขอไปเอาข้าวก่อนนะทุกคน เบรกให้หน่อยเบรกไว้ อร่อยมาก พี่ไอซ์ทำให้กินแค่อันนี้เดียวพี่ไอซ์แบบแป้งเยอะไง ให้กินพอหายอยาก น้องเจเจมีลูกแฝดเหรอ
อืมแต่ได้ลูกแฝด มีลูกแฝดก็จะบันเทิงหน่อยๆนะเจ๊แปม แต่ก็พอดีแหละเขาจะได้โตทันกันเป็นเพื่อนกันไง
แล้วก็อย่าง
ลูกได้ไม่เหงา
อืม ไม่ต้องแบบว่ามีหลายรอบ
มีทีเดียวคุ้มเลย อยู่ข้าวเลยพี่หนิง ซีนุกปลายบอก ชื่ออะไรนะยุ้ย
อืมรอไม่ถึงอะไรตั้งแต่เช้า
อืม ชื่อน้องทิวลี่กับน้องส้มจี๊ด
อืม คลอดแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
แฝดหญิงแฝดชายอ่ะ
น่าจะแฝดหญิงทั้งคู่ชื่อทิวลี่กับส้มจี๊ดอ่ะ
อืม ว่าไงล่ะหลานเอ้ย อืมสอนทำเทปอ่ะ
<coughs> YouTube เลยจ้า
อันนี้นมไอซ์ออกกล้องไม่ได้ นมไอซ์โป๊อยู่
ออกไม่ได้ เดี๋ยวช่องโดนแบน
ใช่
แฟนแฟนไปก่อน <laughs>
วันนี้น้ำพริกปลาร้า
ขอเช็ดจมูกหน่อย ผ้าน่ะดูนะ
เผ็ดมากเลยวันนี้
โอ้จมูกลอยใหญ่ เอาไว้ที่ขา เอาไว้นี่นะ นี่นะ ใครอีกไหม
เป็นมือมันอาจจะไม่สวยงามนะทุกคนแต่ว่า มันมันอร่อยอ่ะ
พี่หนิงหายป่วยไวๆนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ น้ำพริกน่าอร่อยจังค่ะ สงสัยจะต้องไปใส่เสื้อแล้วแหละ นมดันอยู่ตรงนู้นแก้วก็อยู่ในครัว
เป็นผักเก่ง กินข้าวตอนนี้กินดึกอีกไหม น่าจะหิวเมื่อคืนก็หิว ไปทำกับข้าวน่ากินตลอดเลย เขายิ่งว่า เน็ตไอดอลอยู่ กินข้าวไปก็ต้องคุยกับ เอฟ ซี
มันเป็นความสุขเรา
อืม
อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ
เป็นความสุข
อีกอย่างนะเออแม่ไลฟ์จาก เอ็ม จี ก็คิดถึง
อืม
ไม่ไลฟ์อยากดูตอนกินอีกแหละนี่ล่าสุดเขาจะให้ไลฟ์ตอนทำกับข้าวด้วยนี่ ยังไม่ได้ไลฟ์เลย เอาไปเถอะมีคนรัก มีคนรอดูพวกที่ไม่สร้างสรรค์ก็ปล่อยมันไป
อืม
สนใจมัน ปากไม่สร้างสรรค์ ต้องนะเดี๋ยวไม่มีตังค์จัดใหม่ เนาะ ก็เดินตามพ่อจังแหละ ใส่เสื้อแล้ว
เอ้าลูกโทรเข้าอ่ะ
อ้าว นุ่นโต
อืม
โตทำไมกี่โมง
กี่โมงแล้ว
จะหกโมงแล้วลงมากินข้าว
อืม
อ๋อ
อืม สวัสดีครับน้องแนม
ตอนสมัครเขาไม่ได้ไอ้นี่หรอวะ
เออ รักนะคะ รักเหมือนกันจ้าเดี๋ยววันนี้จะกินบัวหิมะต่อ ยังไม่อิ่มไหมเนี่ยจะเกรงใจ
อ๋อนี่ยี่สิบสามดูสลิปได้แล้วเหรอ
เออน่าจะได้แล้ว
เอ๊ะ
ดูสิ
ไม่อยากรู้เลย
เด็กชายณัฐพลกับอะไรนะ หิวหิวหิว ยังไม่อิ่มเลยทุกคนบอกมาเลยนะแต่ว่า พอกันเดี๋ยวกินบัวหิมะอีก
เด็กชายณัฐพลญาติบำเรอ
เออ
อ่ะลูกผู้ชายเหรอ
เออ
ยังไง ก็เห็นบอกชื่อเล่นน้องทิวลิปแบบเมื่อกี้
เออ
มันตามวุ่นวายแท้ๆอีหลีสู รอก่อนแม่เดี๋ยวแม่ก็ทำให้กินถั่ว ห่วย เดี๋ยวให้แม่คลุกน้ำพริกปลาร้าให้กินเด้อ
อืม
กินได้อยู่แล้วมั้งส้มตำปุ๊บส้มตำปลาร้ามันยังกินเลย
อยากให้อยาก อยากให้ทุกคนแบบ นัวๆเลย
กินน้ำพริกเปิบมือเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะ มันเป็นแบบ
อืม
การกินที่แบบอร่อยอ่ะ
ใช่
ต้องต้องลองไปถามคนแก่ๆดูนะว่าการกินเปิบมือมัน
มันฟินขนาดไหนอะอืม
นัวขนาดไหนอ่ะ ใช่ไหมคือการกินกับมืออ่ะมันอร่อยนะ มันไม่ใช่ว่าเราแบบโหไปจับไอ้นั่นไอ้นี่มาอะไรเงี้ยก่อนเราจะกินเราก็ต้องล้างก่อนไงเออ
เราล้างมือแล้วอืมใช่
แล้วแบบ การกินกับมืออ่ะมันอร่อยนะมันเหมือนแบบเราได้คลุกได้อะไรเงี้ยบางทีช้อนมันยังไม่ทั่วเลยขนาดเชฟทำอาหารระดับห้าดาวเวลามันหยิบเกลือหยิบน้ำตาลใส่มันยังใช้มือกะเลยคิดอะไรเยอะแยะ อธิบายให้ฟังเฉยๆนะไม่ได้ว่าอะไร
อืมไม่ได้ว่าอะไรนะ
จ้า พี่หนิงอะน่าจะหายแล้วแหละแต่ไอ้น่าจะยัง ยังอูอีอูอีอยู่เลย
มันดีขึ้นเฉยๆยังไม่หายหรอก อืมเผ็ดแบบ
กินทั้งวันเลยพี่หนิงอะ
ใช่ทั้งวันเลย
คนป่วยอะไรไปกินทั้งวัน
ป่วยอะไรไม่รู้หิวตลอดเลย อืม คือมัน แซ่บอะนัวมันอืม เอาน้ำมาเปิดให้ด้วย
อ๋อจบแย่